เราหนีเหตุการณ์ไปไม่พ้นในอนาคตกรุงเทพจะจมจากน้ำทะเลที่หนุนนี้ สองห้าเจ็ดสามเนี่ยมันจะเป็นปีที่ซึ่ง เป็นปีทดสอบว่าการเปลี่ยนแปลงการใช้ที่ดินกับการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ย ถ้ามันมา จะหนักขนาดไหน
สมาคมประกันวินาศภัยไทย จัดสัมมนาประกันภัยครั้งที่ ยี่สิบเก้า หัวข้อการบริหารจัดการความเสี่ยงอุบัติใหม่ ความท้าทายของธุรกิจประกันภัยในทศวรรษหน้า ดอกเตอร์สมพร สืบถวิลกุล นายกสมาคมประกันวินาศภัยไทย เผยถึงสถานการณ์โลกในปัจจุบันที่กำลังเผชิญหน้ากับความเสี่ยงที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมอย่างรวดเร็ว อันเนื่องมาจากเทคโนโลยีที่พัฒนาอย่างก้าวกระโดด การเกิดภัยธรรมชาติที่มีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น โดยการจัดสัมมนาในครั้งนี้จะเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็น แนวโน้มความเสี่ยงใหม่ๆ เพื่อให้ธุรกิจประกันวินาศภัย สามารถทำหน้าที่เป็นผู้บริหารความเสี่ยง ที่สามารถตอบสนองความต้องการความคุ้มครอง ด้านการประกันภัยของทุกภาคส่วนได้อย่างเหมาะสม
ในวันนี้นะครับสมาคมประกันวินาศภัยก็ได้มีการจัดสัมมนานะครับในหัวข้อในเรื่องของการบริหารจัดการความเสี่ยงอุบัติใหม่นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งความท้าทายของธุรกิจประกันภัยในทศวรรษหน้านะครับซึ่งเป็นที่ทราบกันอยู่แล้วนะครับว่าในทุกวันนี้โลกของเราเผชิญกับภาวะวิกฤตเยอะแยะมากมายไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของภาวะวิกฤตที่เกิดขึ้นจากสภาพภูมิอากาศนะครับ โลกร้อนนั้นเป็นสิ่งที่ทุกคนพูดกันอยู่ตลอดเวลานะครับเร็วๆนี้เราเพิ่งจะเห็นภัยพิบัติเรียกว่าเป็นมหันตภัยเลยที่ประเทศอเมริกาลาสเวกัสนะครับเป็นไฟป่าที่เรียกได้ว่าเผาบ้านเผาเมืองไปเลยนะครับแล้วนอกจากนี้นะครับเรายังพบว่า วิวัฒนาการของเทคโนโลยีซึ่ง เป็นวิวัฒนาการที่ก้าวกระโดดนะครับทำให้เกิดความเสี่ยงใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างมากมายนะครับรวมไปถึงในเรื่องของโรคอุบัติใหม่ต่างๆนะครับแล้วก็โครงสร้างของสังคมโครงสร้างของคนเปลี่ยนไปในทุกๆประเทศนะครับว่าในขณะนี้เวลานี้นะครับ อัตราการเกิดของประชากรก็น้อยลงขณะเดียวกันนะครับประชาชนที่มีอยู่นะครับก็สามารถที่จะด้วยความก้าวหน้าทางการแพทย์นะครับก็มี วิทยาการที่ดีทำให้สามารถที่จะดำรงชีวิตได้ยืนยาวมากขึ้นดังนั้นทุกๆประเทศก็เจอกับปัญหาในเรื่องของสังคมผู้สูงอายุนะครับซึ่งมีความต้องการทางด้านทางการแพทย์ทางด้านสุขภาพที่แตกต่างกันออกไปสิ่งเหล่านี้ล้วนแต่เป็นความเสี่ยงที่ธุรกิจประกันวินาศภัยในฐานะที่เป็นผู้ทำหน้าที่ในการบริหารจัดการความเสี่ยงนั้นจะต้องมีความระมัดระวังมีความมีการเตรียมตัวและก็สร้างองค์ความรู้นะครับทั้งรอบรู้แล้วก็รู้รอบนะครับแล้วก็นำในเรื่องของข้อมูลข่าวสาร Data ต่างๆมาวิเคราะห์แล้วก็ประยุกต์ใช้ให้เกิดความสามารถในการบริหารความเสี่ยงของตัวเราเองเพราะว่าเราเป็นที่รวมของความเสี่ยงทั้งหมดนะครับเราจำเป็นที่ต้องมีการบริหารจัดการความเสี่ยงของเราเองที่ดีนะครับเพื่อจะ ให้ธุรกิจประกันภัยนั้นสามารถจะกลายเป็นอีกหนึ่งกลไกที่สำคัญในการที่จะบริหารความเสี่ยงและก็เสริมสร้างความเจริญเติบโตของเศรษฐกิจของแต่ละประเทศได้ครับ
พร้อมกันนี้ยังได้รับเกียรติจากวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิ รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์เสรีสุภราทิต ผู้อำนวยการศูนย์การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและภัยพิบัติ มหาวิทยาลัยรังสิต ที่จะมาสะท้อนให้เห็นว่ากรุงเทพน้ำจะท่วมจริงหรือไม่
คือพอเราพูดถึงกรุงเทพเนี่ยเราก็คง ไม่พูดถึงปริมณฑลไม่ได้เพราะมันเป็นผืนเดียวกันนะครับทีนี้แน่นอน ปัจจัยหรือแรงขับที่ไม่ให้ท่วมเนี่ยนะมันก็มีอยู่สามเรื่องหลักๆนะฝนที่ตกลงมาในพื้นที่เอง นะครับซึ่งเราจะเห็นว่าทุกปีแหละกรุงเทพมหานครปริมณฑลโดนอยู่แล้วนะครับตกมาสักแปดสิบมิลร้อยมิลอะไรก็โดนนั่นคือน้ำรอการระบายอาจจะใช้เวลาหกชั่วโมงวันหนึ่งสองวันแล้วแต่บางแห่งแต่บางแห่งก็หนักเลยเหมือนกับ ที่ลาดกระบังใช้เวลา ห้าถึงเจ็ด วันนะก็แล้วแต่นั่นโดนแน่อันที่สองคือฝนที่ตกจากเหนือน้ำที่หลากเข้ามาเป็นน้ำหลากเข้ามาเหมือนปีสามแปดปีห้าสี่ปีสี่เก้าปีสี่เจ็ดอย่างเงี้ยนั่นหลากเข้ามาซึ่งก็ขึ้นกับปริมาณน้ำหลากเหมือนกันว่าจะหลากมาขนาดไหน นะอันที่สามก็คือน้ำจากน้ำทะเลที่หนุนสูงขึ้นมานะซึ่งทั้งสามน้ำเนี่ยเป็นปัจจัยทั้งนั้นนะที่ทำให้เกิดเหตุการณ์นะเพราะฉะนั้นถามว่า ถ้าเข้ามา เอาเทียบเลยถ้าน้ำแบบปีห้าสี่มาอีกทีนึง แน่นอน เราไม่รอด
อืม
และเราจะหนักขึ้น
อืม
นะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่า ขณะนี้เองผังเมืองการก่อสร้างอะไรทุกอย่างเนี่ย มันขวางหมด
อืม
นะมันขวางเพราะฉะนั้นมันก็จะไปลงไปที่ต่ำความหมายคือมันก็จะพยายามจะไหลลงแม่น้ำพยายามจะลงมันก็น้ำระดับน้ำจะยกขึ้นมาผิดปกติ นะครับเพราะฉะนั้น น้ำเหนือหลากน้ำฝนส่วนน้ำหนุนเนี่ยมันจะมาเป็นระยะระยะแต่ว่าในอนาคตเนี่ย อุณหภูมิที่น้ำทะเลสูงขึ้นมันจะทำให้ระดับมันสูงขึ้นอย่างถาวร เราหนีเหตุการณ์ไปไม่พ้นในอนาคตกรุงเทพจะจมจากน้ำทะเลที่หนุนนี้สองห้าเจ็ดสามเนี่ยมันจะเป็นปีที่ซึ่ง เป็นปีทดสอบว่าการเปลี่ยนแปลงการใช้ที่ดินกับการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ย ถ้ามันมา จะหนักขนาดไหนตรงนี้แหละจะเป็นตัวบทพิสูจน์ว่าระบบป้องกันที่มีอยู่ รับได้ไหม แต่เราทำ simulation เราทำผลเห็นแล้วยังไงก็รับไม่ได้
ใช่ค่ะ
แต่การรับไม่ได้เนี่ยจะทำให้ภาครัฐก็ต้องไปคิดว่า ช่วงเวลาเวลามีแค่ห้าปี
อืม
นะนั้นแผนงานรัฐบาลยังไงก็ทำไม่ทันอยู่แล้วเพราะแต่ละแผนเนี่ยมันใช้เวลามันใช้งบสูง
อืม
ระยะสั้นๆจะทำอะไรบ้าง ตรงนี้แหละการบ้านรัฐบาลต้องไปคิด นะครับว่าจะทำยังไงภายใน
อืม
ห้าหก ปีข้างหน้าเนี่ยนะครับ ตั้งแต่ปีนี้เป็นต้นไปเนี่ย ปีนี้ เราคาดว่าไม่น่าจะเกิดอะไรที่รุนแรงในเชิงภาพใหญ่ๆนะแต่เรื่อง น้ำท่วมรอการระบายมันเกิดอยู่แล้วฝนตกหนักมันเกิดอยู่แล้วเป็นแห่งๆเป็นจบเป็นชุมชนเป็นอะไรก็แล้วแต่นั่นคือเราคาดการณ์ได้ระยะสั้นๆเท่านั้นเองเหตุการณ์อย่างนั้นอันที่สองเรื่องแล้งเกิดขึ้นแน่กับนอกพื้นที่ชลประทาน นะแต่จะไม่รุนแรงเพราะว่าอะไรหนึ่งอุณหภูมิไม่ร้อนเกินไปไหมปีนี้อันที่สองฝนจะมาเร็วก็เท่ากับว่าจะพอผ่อนคลาย
อืม
นะครับแต่มันจะไปแล้งปีหกเก้า นะครับหกเก้าเพราะว่าน้ำต้นทุนที่มีอยู่ในปีที่แล้วมันถูกใช้ไปเกือบหมด ถ้าไม่มีการ ออก มาตรการใดๆเพราะว่า เมื่อน้ำดีเราก็ใช้เยอะไงเกษตรกรรมก็ใช้เยอะมาก นะครับข้าวราคาดีเราก็ใช้เยอะถูกไหมมันก็ปลูกข้าวเยอะพื้นที่ปลูกมันเพิ่มขึ้นนะ
อืม
ปลายฝนก็จะไม่ค่อยดี นะมาปลายฝนเพราะฉะนั้นก็คือต้นทุนน้ำปลายปีก็จะไม่ค่อยดีเพราะมันก็จะมีปัญหากับปีหกเก้า นะครับหกเก้า เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งก็ยัง ไม่มีปัญหาอะไรแรงๆนะครับมาเจ็ดสองจะแรงทีหนึ่ง ช่วงต้นปีแต่พอเข้าเจ็ดสามนี่จะท่วมหนัก
อืม
นะครับเป็นอย่างนั้นภาพนะครับ
อืม